หลวงปู่ชอบปราบมานะทิภัสสรนาคราช ราชนาคราชลุ่มแม่น้ำสวย องค์หลวงปู่ชอบเล่าไว้ว่า ภัสสรนาคราชน้ำสวยนี้มันดื้อมาก มันไม่พอใจที่เขาสร้างฝายน้ำสวย หน้าวัดป่าโคกมล มันเนรมิตให้ฝนตกน้ำท่วมบ้านโคกมนติดต่อกันถึง4วัน เราขอมันว่าอย่าทำให้คนและสัตว์เดือดร้อนได้ไหม เราเป็นห่วงลูกหลานบ้านโคกมน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอำนาจฤทธิ์ของมัน แต่ภัสสรนาคราชมันไม่พอใจ มันทำลายกำแพงวัดป่าโคกมลฝั่งผาล้อม หลวงปู่ชอบกล่าวต่อไปว่า ถ้ามึงจะเอาแบบนี้กูก็จะเอาแบบนี้กับมึง ภัสสรนาคราชทำให้น้ำท่วมบ้านคมโกนถึง4วันลูกหลานของเราทุกข์ยากทรมานอย่างหนัก เราสงสารลูกหลานมาก เราจึงขังมันด้วยข่ายฤทธิ์เป็นเวลา4วันเช่นกันจนมันอ่อนน้อม ยอมลงในธรรมยอมปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์ของเรา เมื่อมีคนถามว่า ตอนนี้ภัสสรนาคราชอยู่ที่ไหน หลวงปู่ชอบตอบสั้นๆว่า อยู่ผาขาชี คืออยู่บริเวณผาดินใกล้บ้านโคกมน ภัสสรนาคราชราชาพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำสวยเมืองเลยกว่าจะหมอปราบกลับธรรมต่อหลวงปู่ชอบได้องค์ท่านต้องทรมานธรรม ในมณฑิของเขาอย่างยากลำบาก ทุกวันขึ้นหรือแรม15ค่ำภัสสรนาคราชจะนำบริวารมากราบนมัสการเยี่ยมองค์หลวงปู่ชอบที่วัดป่าโคกมน ในวันแรม8ค่ำหรือแรม15ค่ำภรรยาและบุตรชายของภัสสรนาคราช จะมาจำศีลอุโบสถเฝ้าองค์หลวงปู่ชอบด้วยความศรัทธา พญานาคที่หลวงปู่ชอบปราบมานะทิฐิด้วยธรรมฤทธิ์มีอยู่2ตนได้แก่ 1. ภัสสรนาคราชราชาพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำสวยเมืองเลย 2. นันทนาคราชราชาพญานาคแห่งแม่น้ำระมิงหรือแม่น้ำปิง หลวงปู่ชอบเล่าเพิ่มเติมว่า นันทนาคราชนี่เราขังมันไว้ที่เขื่อนภูมิพลตั้งแต่สมัยโน้นจนถึงปัจจุบันมันเคยล่มเรือฆ่าพระฆ่าคนอาจารย์พรหมบ้านดงเย็นหลวงปู่พรหมจิรปุญโญขอให้เราไปปราบมัน พระอาจารย์เด่นนันทิโยหรือพระอาจารย์เด่นธรรมเถื่อนท่านไปพักภาวนาอยู่ที่ถ้ำช้างร้องเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากท่านได้พบเห็นนันทนาคราชถูกขังอยู่ในตาข่าย พระอาจารย์เด่นเล่าว่า เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเห็นพญานาคถูกขังอาจารย์เจี๊ยจุนโทบอกกับกูว่าเด่น เองไปดูพญานาคถูกขังที่เขื่อนภูมิพลศิษย์หลวงปู่ชอบท่านปราบเรียบร้อยหมดแล้วกับหลวงปู่ชอบนี่กูยอมจริงๆคัดลอกบางตอนจากชีวประวัติพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค